โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมสวัสดี น้องๆ FC พี่เนททุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่เนทนั่นเองนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่างที่ พี่ได้บอกไว้ใน live stream นั่นเองนะครับว่าพี่ได้โต๊ะคอมมาแล้วนะครับหลังจากที่ตั้งหลอด donate รับบริจาคโต๊ะคอมใหม่นั่นเองนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมารีวิวนะครับโต๊ะคอมตัวใหม่ของพี่นะครับก็นี่ นะฮะอยู่นี่แล้วนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกด้วยว่าพี่ ใช้อะไรบ้างนะครับใน อุปกรณ์เกมมิ่งนะครับมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวไป พี่จะบอกหมดทุกอย่างเลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมติดตามการ live stream ของพี่ด้วยนะครับผมทุกวันตอนเย็นนั่นเองนะครับนะ ก็ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับโต๊ะคอมที่พี่เพิ่งได้มานะครับนะก็ทันแต่นี่นี่นี่ให้ดูนะครับ อืมสีดำสวยสด หยดงดงามนะฮะคีย์บอร์ดนี่ก็เป็นคีย์บอร์ดที่ตั้งไปเมื่อนานมาแล้วนะประมาณสักสามเดือนที่แล้วนะฮะนี่ได้มาแล้วนะครับหูฟังนี่ก็เพิ่งตั้งนะครับนะโอเคนุ่นน้ำไม่ต้องบอกนะโอเคนะก็ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire ด้วยนะครับนะก็จะ วอร์มมือหน่อยนะก่อน stream นะครับนะโอเค <coughs> โต๊ะคอมนี่นี่เลยนะที่เพิ่งได้มาใหม่นะฮะนี่ พี่สั่งมาจาก Shopee นั่นเองนะครับก็ราคานะครับจริงๆแล้วมันอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทแต่ว่า อ่ามันลดพอดีนะครับพี่เลยอ่าพี่เลยสั่งนะครับมันเหลือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ต้นๆนะครับพี่เลยสั่งเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ <laughs> หลอด donate ยังได้ไม่ครบนั่นเองนะครับนะพี่ตั้งไว้ สองพัน ตอนนี้ก็อ่าแต่ว่าก็มันเกินครึ่งแล้วแหละนะได้ประมาณพันกว่าบาทนะครับผมส่วนที่เหลือนะครับก็ไม่เป็นไรครับไม่รีบครับเรื่อยๆครับครบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนั่นเองนะครับแต่ว่านี่ก็พี่ก็สั่งไปแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มาแล้วด้วยนั่นเองนะครับนะ นี่ประมาณนี้เลยนะขาโต๊ะนะครับ ตรงปกนะพี่เคยโพสต์ไว้ในเอ่อ ใน โพสต์ชุมชนของช่องด้วยนะครับนะอ่ะโอเคเดี๋ยวให้ดูมุมสูงแล้วกันนี่ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับหน้าจอไปเริ่มแรกกันก่อนเลยนะครับหลังจากโต๊ะเนาะ นะให้รีวิวให้ดูว่าพี่ซื้อมาแล้วจริงๆนั่นเองนะครับนะโต๊ะ ได้มาแล้ว จอที่พี่ใช้นะครับก็จะเป็นของ Samsung แต่ว่าพี่ไม่แน่ใจเรื่องรุ่นนั่นเองนะครับนะ ก็จำไม่ได้แล้วชื่อมันยาวนะครับรุ่นนะแต่ว่าเป็นของยี่ห้อของ Samsung นั่นเองนะครับนะโฆษณาให้แล้วนะครับอย่าลืมมาเข้าด้วยนะครับนะนะ โอเคก็จะเป็นจอ curve นะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ไม่ตัวนี้เป็นของ avermedia นั่นเองนะครับนะ ตัวนี้ก็มีราคาหน่อยนะครับ แต่ว่ามันใช้ดีนะครับ ไว้ร้องเพลงอะไรได้ด้วยนะครับนะ คีย์บอร์ดนะครับนี่ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็เคย รีวิวให้ดูแล้วนะครับว่า อ่าสวยหยดงดงามขนาดไหนนั่นเองนะครับนะ ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ เป็นของ Lenovo นะ รุ่นอะไรนะ เอ็กซ์ สองแปด หรือ สองเก้า นี่แหละจำไม่ได้แล้วนะครับ โอ้ยทำไมเสียงเพลงมันดังจัง ปิดเพลงก่อนละกัน อ่ะ นี่เป็นไง ให้ดูด้วยนะครับ ถึงไหนแล้ว อืม หูฟังนะครับ ก็ล่าสุดเลยนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ หูฟังอ่า ล่าสุดคือโต๊ะนั่นเองนะครับนะ เป็นโต๊ะคอมของพี่นะ จออีกจอหนึ่งก็เป็นของซัมซุงกันนะ ข้างๆฝาผนังนี้ก็เป็นกันเสียงที่เพิ่ง อืม ได้มาเหมือนกันนะครับ เมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วนะครับ หูฟังก็จะเป็นของ Fantech นั่นเองนะครับ เคย ตั้งโพสต์ไว้ให้พวกเราไปทายกันด้วยนะครับนะ นี่ ได้แล้วนะครับ ส่วนเมาส์นะครับที่ทุกคนอยากรู้ว่าพี่เนสใช้เมาส์อะไรทิ้งไปก่อนนะครับ เมาส์นะครับ กระจ่างกันสักทีนะครับ นี่ฮะ พี่ใช้เมาส์ของ zowie นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น อี ซี ทู เอ นั่นเองนะครับนะ แผ่นรองเมาส์ก็เป็นของ zowie เหมือนกันนะครับนี่ นะครับ แล้วก็จะมีที่ อันนี้ด้วยนะ เป็นตัวเก่งของพี่เลยนะครับนะ ก็ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ ดึงหัวยากมากนะครับ นี่ที่พี่ดึงหัวเก่งๆก็เพราะตัวนี้เลยนะครับนะ <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นนะ นี่ครับที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ ความเก่งของพี่นะครับ นี่เห็นหนังยางตรงนี้ไหม อ่า ยาง ยางเส้นตรงนี้นั่นเองนะ เนี่ย แจม นะครับ อืม ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ ให้ดูว่าพี่ ซื้อแล้วจริงๆนะครับโต๊ะคอมเนาะนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แข็งแรงนะครับ สวยสวยงามมาก ดูกันเอาเองแล้วกันว่ามันสวยงามขนาดไหนนะนะครับนะ นี่ สวยนะครับ สีดำสวยมาก อืม ซี พี ยู หรือว่าคอมนะครับ ข้างในนี้มีอะไรบ้างพี่จะบอกคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็น ซี พี ยู ที่พี่พี่เพิ่งอัพมาใหม่เมื่อล่าสุดนะครับ ก็จะเป็น Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับนะ ตัวบอร์ดนะครับก็จะเป็นตัว เอช สี่เจ็ดศูนย์ Gaming นะครับจำไม่ได้แล้วว่าเป็นของอะไรขี้เกียจไปรื้อ <laughs> รื้อกล่องดูนะครับนะ แล้วแรมนะครับก็จะเป็นของ G-Skill สิบหก กิกนั่นเองนะครับนะสี่ตัวนะสี่คูณสี่นะครับนะสี่กิกคูณสี่ชิ้นนะครับก็เท่ากับว่า สิบหก กิกนั่นเองนะครับนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันข้างในก็ไม่ได้มี สีสันอะไรมากนะครับพี่ก็ไม่ได้ไปแต่งเติมอะไรเพราะว่าพี่ไม่ชอบไฟนะพี่ว่ามันเปลืองนะครับมันเปลืองไฟด้วยอะไรด้วยนะหลายอย่างนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นการ์ดจอนะครับการ์ดจอก็จะเป็นอ่า อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ASUS Strix นั่นเองนะครับนะก็ นานแล้วนะครับนะตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็มารีวิวให้ดูว่า อืมโต๊ะพี่ซื้อแล้วจริงๆนั่นเองนะครับก็ประมาณอ๋อ หลายคนสงสัยนะครับ นี่ ไอ้เจ้านี่มันคืออะไรเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับว่ามันคืออะไร ในขณะเดียวกันนะครับที่พี่ซื้อโต๊ะนะครับพี่ สั่งของมาด้วยหนึ่งอย่างนะครับเท่ากับว่าเงินโดเนทนี้พี่ ไปซื้อของทั้งหมดเลยนะครับพี่ไม่ได้แม้แต่บาทเดียวเลยนะครับนะ เดี๋ยวปิดไฟก่อนละกัน นี่ ชึกอุ้ย อย่างสวยเลย อย่างสวยเลยมันไม่สวยเท่าไหร่ มันต้องมีสีสันอืมเอา เอาหูฟังมาตั้งไว้นะ นี่ประมาณนี้ มันต้อง มีไฟละ เป็นไงสั่งการด้วยรีโมทเลยนะครับนะนี่ อยากได้สีไรบอก สวยหยด งดงาม สีม่วงสวยนะพี่ชอบสีม่วงนะครับ นี่ เข้ากันได้ดีนะครับ สวยงามจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ อืมให้ไปดูข้างใต้หน่อยละกัน นี่โอเค ประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มารีวิวให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ บอกอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างที่พี่ใช้นั่นเองนะครับนะคร่าวๆนะครับ ใครมีอะไรนะครับอยากให้พี่ทำคลิปอะไรแบบไหนอีกนะครับผมหรือว่าอยากจะโดเนทสนับสนุนอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือว่าไปบอกพี่ใน live stream ก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะตั้งรับบริจาคให้พวกเราได้สนับสนุนกันเข้ามานะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับผมทุกการสนับสนุนเลยนะครับนะจากน้องๆทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็น้องกัปตันนี่คือผู้สนับสนุนพี่เนทหลักๆเลยนะครับแล้วก็ คนอื่นด้วยนะครับนะน้องๆท่านอื่นด้วยนะครับก็ โดเนทมาให้พี่บ่อยมากนั่นเองนะครับนะขอบคุณทุกคนมากๆที่สนับสนุนนะครับผมขอบคุณจริงๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย see you I love you นะ